สวนมะปราง
เอาแต่หัวปีมึงเด้อ
สวนมะปรางอันนี้มันเป็นรุ่นที่3แล้ว มะยงชิด เป็นรุ่นที่3แล้วค่ะแต่เราก็ต้อง ได้เศษยาบ่บุญมา
บ่ครับ
ซิมได้บ่
ได้เลยครับเด็ดแค่ตัวเลยสักต้นเลย
นี่โอ้ยมะยงชิด
เบิ่งตูดแดงๆอ่ะ
ดูตุดแดงๆโอเค
โอ้นี่ตูดแดง นี่ตูดแดง
เนี่ยมึงถ่ายเข้าไปดูตรงที่เขา
ไหน โอ้
เข้าไป
อันนี้มันรุ่นที่3แล้วมันเลยบ่ค่อยมี
มาดูตามดูตาตามนะ
ไปดู จะพาไปดูค่ะว่าโถ อ๋อมีเปมีอะไรพร้อมก่อนแล้วเนาะสบายเลย รุ่นที่3มันก็บ่หลายเนาะ โอ้ยสบายจัง โอ้มีกล้วยพร้อม
ไหน
อ๋อ มะปรางออกลูกเป็นกล้วย <laughs> โอ้กล้วยแก่ดีจังเลย โอ้นี่ไงเขาคัดนะ
คัดเมื่อวานนี้ อันนี้คัดออก
เออคัดออก นี่ลูกที่เด็ดเมื่อกี้ โอ้ดูนะ
ลูกที่เด็ดมาเมื่อกี้กินช่วง
ลูกที่เด็ดเมื่อกี้อร่อยบ่นั่น หวานเนาะ
หวาน อมเปรี้ยวเปรี้ยวตาม
เปรี้ยวหวานมันต้องลืมต้นก่อน อันนี้เด็ดแล้วกินเลย
มันจะมีสุวรรณบาทเลยครับแบบเทียบเลยนะ เม็ดลีฟเป็นลูกมันจะเล็กกว่ามะยงชิด
หรือ
อยากให้ชิมบ้างครับ
มันพันอะไร
เขาเรียกว่ามะยงชิดเหมือนกันแต่มันเป็นสายพันธุ์สุวรรณบาท
สุวรรณบาท
ครับ
เม็ดลีบๆนะหรือ
ถูกต้องครับ
ลูกใหญ่กว่านี้
ลูกเล็กบอลูกเล็กกว่านี้
โอ้ข้าวปัง
บ่มีรสติดเปรี้ยวเลย
มันนี่หวานแม่นบ่
ครับอันนี้มันจะเปรี้ยวอมหวานมะยงชิด ครับมันก็เป็นมะยงชิดเหมือนกันแต่มันคนละ
คนละสายพันธุ์ โอ้ยน่ากินมาก ไหนพันธุ์อะไร
ครับสุวรรณบาท
สุวรรณบาท
มันลงมา ครับมันเพิ่งติดปีนี้ครับมันมีที่3ต้นทั้งส่วนมันจะไม่มีรสเปรี้ยวเลยเนื้อมันจะเยอะมากเลย
อ๋อ
อันนี้พันธุ์สุวรรณบาท
ครับสุวรรณบาทเขาจะนิยมกันมากเลยคนกรุงเทพอ่ะ
นี่พันธุ์สุวรรณบาท
ลูกมันใหญ่สุดแค่นี้เหรอ
ลูกมันบ่ค่อยใหญ่แม่นบ่
ไอซิมที่เขาว่าอีบ่มีเปรี้ยวติดเลยนะ
มันใหญ่กว่านี้ครับบ่มีอมเปรี้ยวติดเลยนะครับ
ไม่อมเปรี้ยวเลยหวานจับ
คนเขามักนิยม
พันธุ์สุวรรณบาท
นี่ครับ สุวรรณบาทเม็ดลีบมาก
อืม อร่อย
เขียว
อร่อยก็หวาน
เขียวๆนี่ยังไม่มีรสเปรี้ยวเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเขียวมันจะจืดนิดนึง
อืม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 
ครับแต่ถ้ามันสุกอย่างเงี้ย นี่มันเริ่มสุกแล้วผมเอาไปกรุงเทพประมาณ400กว่าโล
อืม
3ต้น
เจ้าของสวนเสียมะยงชิด
ดกมากครับ
ต้นใหญ่กว่านี้ยังต้องรดน้ำอยู่
รดทุก3วันมันร้อน
อืม
นะครับไม่อย่างนี้ก็ไม่มีรสเปรี้ยวเลย
แล้วแต่คนชอบแต่ว่า
ครับแล้วแต่คนชอบ
เราชอบมะยงชิดมากกว่า
ถ้าชอบมะยงชิดมันจะเปรี้ยวติดเปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
หวานนำเปรี้ยวตามมะยงชิด
ครับ ถ้าปอกเปลือกออกมะยงชิดมันจะเปรี้ยวน้อยที่สุด
อืมอืม
ครับ ถ้าคนชอบเปรี้ยวๆก็จะกินทั้งเปลือก
อืมอืมอืม
ก็จะโอเค
ชอบชอบ
เออไม่ปอกก็เสียดายกินไม่หมด
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจ่อยให้ไปชิมดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปพร้อมเดี๋ยวอันนี้ผมจะแถมให้พี่หนันไป
เออไป
ชิมครับครับ
โอ้ยพี่เนียมเบิ้งให้แต่พี่นั่นคำไหนก็ได้
ก็ได้ครับก็ได้ครับ ทั้งคู่แหละครับ
เอากันทั้งคู่นั่นแหละ
มาแค่สองคนนี่เหรอ
ลูกชายขับรถมาให้ยังนอนพัก
หลานขับรถ โอ้ยพามาดูสวนมะยงชิด อันนี้เขาเก็บไปแล้วนะ อันนี้มันเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สามยังเหลือเยอะอยู่เลย
จากไร
จากไร่ ฮะ
เดินดูได้เลย
7 ไร่แม่นบ่
เมื่อย
อันจักเมตรได้ห่างกัน
ระยะห่างผมพื้นที่จำกัดผมก็เลยเอาไป4 เมตร ปกติเขาให้เอา5แต่ผมต้องการไอ้จำนวนต้นเยอะ
โอ้คุณ
4 เมตรครับเนี่ย
น่ากินมาก
ครับ
โอ้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ
ได้ปีแรกเลย
เพิ่งเดินวังเลยไวนะ
7 ไร่นี่เบิดเท่าไหร่นะเดิน
เปิดไป40,000ครับเพิ่งเฮ็ดปีเนี่ยแต่แรกทำไปใส่พีไว้ใส่พี
ปลูกมาจากปีแล้ว
ตั้งแต่ปี50ครับ
ปี50นี่
เพราะว่ามัน
โอ้โห ลูกใหญ่มาก
เพราะว่าเขาเย็บพอเอาเขารถมาฉีดยาไปครับฉีดยาเย็บไปเย็บมาทีนี้มันตันแฟปุ๊บแล้วน้ำมันจะไปทางปลาย
เด็ดกินจากต้นเลย ลูกใหญ่ลูกเท่าไข่ไก่เลย
ที่นั่นก็เดินเดินน้ำไอ้ให้มะขาม
เพราะว่า
ลูกเท่าไข่ไก่เลยเนาะบุญมา
17,000แล้วก็บุญมาที่นั่นจะเติมมึงบาทบาทประมาณ25,000นี่เด้อ
มัน
40,000เกียงปั๊บ
มันบานนี่นะครับเนี่ยอันนี้หัวนี่ผมตั้งมาตั้ง3,200หัวสปริงเกอร์นะแป๊บนึงเนี่ยยูทูบครับได้3,200ก็หัวเลยนะ3,200ก็
7 ไร่นะคะสวนมะยงชิด โอ้ยอยากเจอรุ่นแรกจังรุ่นแรกเขาบอกดกมาก อันนี้เป็นรุ่นสาม
พี่นั่นน่ะชอบพี่
เอาไหมเพื่อนๆจะส่งไปให้ อร่อย อร่อยจริง ๆ ใหญ่มาก
มันเป็นใน25 มิล6หุนครับทีนี้มันให้มา10กว่าปีแล้ว
อ๋อพี่อีนี้ใช้ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับไอ้3 ปี
มีไก่ด้วย
ทักจะปียังใช้ท่อพีวีอ่ะ
อายุมาได้3 ปีใส่ท่อพีวีแต่แรกแต่ก่อนก็พดน้ำเอาครับ
โอ้ยชอบจริง ๆ เลยสวน
มันไม่ไหว
อากาศมันร่มรื่น
3 ปีพูดถึงนี่เขียว
มะขามเทศหรือมะขามหวานมะขาม
เปรี้ยวฝักยักษ์
อ๋อมะขามยักษ์มะขามรัสเซียอะไรพวกนี้นะ
เออมะขาม
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าขั้นปีไหนเป็นต้นก็ดีก็วางมะขาม
ทำเมื่อกี้ได้มะขามมันมีออเดอร์เยอะมันมีน้องที่นั่น
เอา
เดี๋ยวให้น้อง
500 ต้น
500 ต้นครับครับเดี๋ยวเพราะน้องมันรับซื้อมะขามอยู่
18 ไร่อ่ะทำ